อยู่กับพี่ซอน้อง อ่ะคุย น้องปังเดี๋ยววันไหนพี่ยืม account หนูขายเสื้อหน่อยนะ account พี่บินอยู่นะ เดี๋ยววันไหนมา
สรุปบินเพราะอะไรสรุปบินเพราะอะไรคะ
เขาบอกว่าพี่แบบว่าไปโชว์อนาจาร ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
หรอ อาจจะทำโดยไม่รู้ตัว
ปักไม่ได้ปักไม่เป็น ปักไม่ได้
ทำให้เป็นเหมือนกัน
ได้น้องปังเดี๋ยววันไหน วันที่6หรือ7อ่ะพี่ยืม account หนูขายของหน่อยนะเพราะ account พี่จะไลฟ์ได้วันที่10ได้ไหม ขอยืมได้ปะให้ปะ ให้ปะ เคยดูเคยดูเคยดูเดี๋ยวนี้ด้วยโอ้ย